สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune พยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับ ลูกค้าเก่านะครับ ใครเป็นลูกค้าใหม่ได้ลดหนึ่งต่อใครถ้าเป็นลูกค้าเก่าคือดูครั้งที่สองขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ ราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับ ตั้งแต่ วาเลนไทน์จนไปถึง เดือนมิถุนายนเลยนะครับ คือให้ครึ่งปีเลยเนาะไม่ไม่ถึงครึ่งปีหมายถึงว่าถึงครึ่งปีเลยนะครับ ยังไงก็ ใครที่เคยดูมาแล้วมีแชทไว้แล้วว่าโอเคเคยดูมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยก็สามารถได้ราคาลดสองต่อเลยครับ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นเดือนที่สามของปีแล้ว มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวง แต่มีการโคจรยกย้ายราศีคือดาวศุกร์ย้ายสองรอบก็เลยกลายเป็นสี่ดวงนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีนตรงนี้เนาะ นำมาเริ่มต้นกันที่อันดับแรกก็คือดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ขณะนี้โคจรอัปเดตอยู่ที่เดิมนะครับที่ราศีมิถุน เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้าย หนึ่งปีต่อหนึ่งราศีเนาะดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเคย เดินหน้านะครับเข้าสู่ราศีกรกฎในเรือนปุตตะมาแล้วแต่ถอยหลังเข้ามาสู่ราศีมิถุนนะครับอยู่ในเรือนพันธุดังนั้นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเรียกว่าตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับปทุมเกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์เนื้อหอมเป็นเกณฑ์เขาเรียกว่าเหมือนกับ เป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเป็นเกณฑ์ที่ จะหมายถึงความ เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าพันธุเนี่ยหมายถึงความมั่นคงดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวประจำตัวไปโคจรอยู่ในตำแหน่งเนี้ยหนึ่งปีก็จะทำให้คนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาเรียกเหมือนกับมั่นคงในตัวตน สร้างหลักสร้างฐานจากตัวตนนะครับแต่วงเล็บนะจากตัวเองนะเพราะมันมาจากเรือนตนุนะครับและมาจากเรือนกัมมะซึ่งแปลว่าการงานแปลว่าคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานแล้วเอาเงิน เอาเงินจากการทำงานเนี่ยไปลงในหลักทรัพย์ก็จะหมายถึงความมั่นคงใครอยากมีบ้านก็จะได้บ้านใครอยากมีรถก็จะได้รถใครอยากมีครอบครัวก็จะแต่งงานนะครับพูดง่ายๆว่าคนราศีมีนเนี่ยในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะครับเป็นปีม้าไฟเนาะแต่ว่าม้าไฟเองเนี่ยก็ต้องระวังต้องไปดูในทางฮวงจุ้ยที่อ่าดวงจีนที่ผมเคยพยากรณ์ไปแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปฟังได้นะเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะทำสิบสองราศีแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ค่อยว่าไม่ใช่สิบสองราศีสิ สิบสองนักษัตริย์นะ แต่ในทางจีนเรียกว่าสิบสองราศีนะครับแต่ในทางไทยเราจะเรียกว่าสิบสองนักษัตริย์นะก็เอาเป็นว่าสิบสองราศีสิบสองนักษัตริย์นั่นแหละเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ก็สามารถไปฟังได้ว่าตกลงฉันเป็นคน ไทยที่เป็นลัคนามีนราศีมีนแต่ว่าในทางจีนเนี่ยเราจะเป็น ปีอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ หรือนักษัตรอะไรค่อยว่ากันอีกทีทีนี้โอเคดีมากนะครับดาวประจำตัวทีนี้เรามาดูนิดนึงตรงที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาทับตัวลัคแล้วนะครับทับลัคทับราศีเกิดเนี่ยนะครับก็จะได้คู่ธาตุไฟนะครับแต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราเอาดาวเสาร์ทับลัคก่อนเสาร์ทับลัคเนี่ยเสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันลายเกิดวิบัติจิบหายลูกเมียหนีแรงเนาะแต่ว่ามันเป็นคำโบราณไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงจะแรงขนาดนั้นมันหมายความว่าระมัดระวังดาวเสาร์ทับลัคใครเล็งลัคใครนะครับจะแรงมากๆเป็นเกณฑ์ร้ายนะครับทับลัคเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่เล็งลัคอย่างคนกันเนี่ยเจอหนักเลยครับคือคนราศีกันลัคนากันเนี่ยจะแรงที่สุดเพราะว่าโดนดาวเสาร์เล็งเนาะ สองปีครึ่งนะครับตอนนี้เหลือประมาณสองปีนะครับนับจากปีหกเก้าเนี่ยนับไปอีกสองปี ดาวเสาร์เล็งลัคกุมลัคเนี่ยจะต้องมาระวังเรื่องของภาวะความเครียดความวิตกกังวลความทุกข์ยากความเหนื่อยยากอ่าดาวเสาร์เพิ่งมาเมื่อ เมื่อวานนี้เองนะครับดาวเสาร์เพิ่งทับลัคมาเมื่อวานนี้เอง สำหรับคนราศีมีนนะก็คือวันที่สิบสาม อ่าเมอ่าสิบสามกุมภาพันธ์นะครับสิบสามกุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์หนึ่งวันไงอืม เข้ามาแล้วนะครับทับลัคแล้วนะคนมีนเอ๋ยระมัดระวังความเครียดความทุกข์ความโศกความเศร้ามาทับตัวแล้ววิธีการแก้นะครับแก้ดาวเสาร์เนี่ยมันมีหลายวิธีแล้วก็เดี๋ยวอธิบายไปเยอะๆมันมีอีกสองปีเนาะเรามีเวลาพูดอีกเยอะแต่พูดไกด์ไลน์นิดๆว่าวิธีการแก้เนี่ย ของเสาร์เนี่ยเสาแปลว่าช้าแปลว่านานแปลว่าลำบากดังนั้นจึงหมายความว่าทำอะไรด้วยการมีสติดาวเสาร์ด้านดีคือสติหมายถึงทำอะไรช้าคิดมากหวาดระแวงก็แปลว่า มันมีสติ ข้อดีคือมีสติมีความมั่นคงกับตัว หมายถึงว่าทำอะไรจะไม่พลีผลามไม่รีบจนเกินไปนี่คือข้อดีมันมาเบรกปีม้าไฟพอดีม้าไฟมันคือความรวดเร็วแต่ดาวเสาร์ทับลัคคนมีนทำให้คิดมากขึ้นถือว่าเป็นข้อดีตรงนี้แต่ข้อเสียมีไหมมีเพราะว่าอาถ้าพูดง่ายๆนะธาตุไฟมันจะกำเนิดธาตุดินคือความหนักแน่น มันก็คือด้านแก้นั่นแหละแต่ข้อเสียก็คือ ดินมันมาทับตัวคือความระแวงคือความหนักดังนั้นจึงหมายความว่าคนราศีมีนจะขยับตัวยากมากเลยคือคนราศีมีนจะขี้กลัวนะครับเพราะธาตุดินมันคือความกลัวนั้นเนี่ยในทางจีนนะนั่นจึงหมายความว่า เสามันขี้ระแวงก็คือความกลัวชนิดหนึ่งเหมือนกันจีนกับไทยเนี่ยคล้ายกันมากนะครับมันหมายความว่าดาวเสาร์มาทับลัคคือความหวาดระแวงความกลัวที่คนราศีมีนอาจจะกักขังตัวเองหมายความว่าคนราศีมีนเนี่ยมักจะเป็นคนที่ เอ่ออยู่กับความคิดของตัวเองมากเกินไปเลยทำให้อาจจะวนเวียนเป็นปลาสองตัวไงว่ายเวียนกันเป็นวงกลมเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่หมายถึงว่าว่ายว่ายกันเป็นรูปวงกลมเนี่ยมันเหมือน infinity เนาะมันเหมือนเลขกลมๆอะครับแต่ตามจริงไม่ใช่นะมันเป็นด้านร้ายนะไม่ใช่ด้านดีด้านร้ายหมายความว่าไม่ได้ร้ายมากหรอกแต่หมายความว่ามันเป็นความคิดที่สับสนวงเวียนนะครับคือหมายถึงหลุดพ้นไม่ได้อ่ะอืมเพราะมันวงเวียนวัฏจักรไงหมายถึงความคิดเป็นวัฏจักรวนไปเรื่อยเลยมันก็ออกจากหัวไม่ได้อ่ะดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนก็จะเป็นคนเครียดง่ายกังวลง่าย กลัวง่ายในตอนนี้คนราศีมีนก็จะสันโดษโลกลืมเลยนิดนึงแต่มาจากเรือนลาภะบางคนว่าอ้าวอาจารย์ลาภะนะมาทับลัคก็ต้องดีสิดีส่วนดีแต่ร้ายส่วนร้ายครับมันแยกกันนะบางคนอาจจะบอกว่าตกลงจะดีหรือจะร้ายอาจารย์ คือเข้าใจไหมครับใช้ common sense นิดนึง ดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายจำคำนี้ไว้นะครับดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายหมายความว่าอะไรดีก็หมายถึงดาวเสาร์มันมาทับตัวคือความลาภะมาทับตัวก็หมายถึงมีโชคจากความคิดการวางแผนการทำอะไรที่มั่นคงแล้วจะมั่นคงระยะยาวสองปีไงมั่นคงระยะยาวแต่ข้อเสียก็คือความเครียดความกดดัน มันจะได้ลาภไม่ได้ง่าย ได้แต่ไม่ได้ง่ายเข้าใจไหมครับก็แปลว่ามันจะเครียดยิ่งอยากได้ยิ่งเครียดเพราะอะไรมันไม่ได้สักทีนั่นแหละทำนองนั้นนะครับโอ้ยกว่าจะได้สองปีไม่เหมือนพฤหัสบดีปีเดียวก็ได้เข้าใจปะเนี่ยมันหมายความว่ามันยากแต่มันก็ได้อ่ะแปลว่าคนราศีมีนถือว่าทำดีมีผลคิดอย่างนี้ กรอกหูตัวเองทุกวันทำดีมีผล ต่อให้มันยากมันลำบากแต่ก็ยังได้ผลที่ดีดีกว่าทำอะไรแล้วมันไม่ได้อะไรเลยเข้าใจไหมครับคิดอย่างนี้อย่าไปคิดด้านลบคิดด้านบวกว่า ทำไปเถอะลุยไปเถอะ ช้ามันนิดหน่อยช่างมันแต่เดี๋ยวมันจะได้ตั้งเป้าเลยว่าได้สะกดจิตตัวเองว่าได้แค่นี้เองนะครับ แล้วเราจะมองในด้านบวกแล้วเราก็จะมีแรงขับเคลื่อนที่ดีจะไม่ไม่ จะไม่แบบจับเจ้าอยู่กับกับตัวเองอยู่ความคิดของตัวเองวนเวียนอยู่กับความคิดของตัวเองอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับอืม ทีนี้เรามาดูกันดวงแรกคือดาวเกตโคจรเข้าสู่ราศีกุมนะครับในเดือนมีนาคมดวงแรกนะสองมีนาคมหกเก้าดาวเกตเนี่ยโคจรย้อนจากลงมาจากราศีมีนทับลัคเข้าสู่เรือนวินาศระวังครับ ดาวเกตอยู่ในเรือนวินาศคืออยู่ในทุกสถานภพอริมรณะวินาศ ก็คือภพวินาศนั่นเอง ดาวเกตไปชุมนุมกับดาวหลายๆดวงในราศีวินาศเหมือนเดิมเหมือนเดือนที่แล้วกุมภา กุมภามีนานี้เหมือนกันเลยแทบไม่ต่างดาวออกมาก็คือดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ ดาวเสาร์นะครับมีสามดวงที่ออกมาก็แปลว่า เอ่อระมัดระวังดาววินาศแข็งหมายถึงภพวินาศแข็งและดาววินาศแข็งคือดาวราหูด้วยนะครับเป็นเกษตรเนาะดังนั้นจึงหมายความว่าคนราศีมีนเนี่ยเน้นการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะดีมากๆคือไปเที่ยวเลยนะครับเที่ยวระยะยาวจะบางคนนะ ราหูเป็นเกษตรแบบนี้มันถึงเดือนพฤศจิกาเนาะก็หนึ่งปีเนี้ยสามารถไปอยู่ต่างประเทศได้เลยครับคือหมายถึงว่าใครมีเงินไปอยู่ต่างประเทศเลยอันนี้ดีที่สุดมันจะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับเพราะว่าแต่มันจะย้อนแย้งนิดนึงกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นพันธุเพราะว่าพฤหัสบดีพันธุก็แปลว่ายึดติดติดบ้านก็แปลว่าเหมือนกับอ่ะมันเริ่มเริ่มขัดแย้งกันละอันนึงจะอยู่บ้านอยู่ถิ่นเกิดอันนึงจะไปจากบ้านจะไปจากถิ่นเกิดมันก็เลยย้อนแย้งกันตรงนี้นะครับแต่วิธีการคือ เราต้องคำนวณดีๆตัดสินใจดีๆว่าจะซ้ายหรือขวาจะอยู่หรือจะไปถ้าคิดดีแล้วปุ๊บโกไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรนะครับมันไปด้านไหนก็ดีทั้งนั้นน่ะอยู่ติดบ้านก็ดีจะไปต่างประเทศก็ดีนะครับไปต่างประเทศได้แก้แต่จะวุ่นวายคือต้องตัดสินใจยากลำบากแต่ถ้าอยู่ในบ้านเกิดดีหน่อยเพราะอยู่ที่เดิมแต่ก็จะมีความวุ่นวายเพราะภพวินาศมันจะเสื่อมสลายมันจะพังทลายตลอดเวลาหมายความว่ามันมีแรงกดดันคำว่าเสื่อมสลายพังทลายเนี่ยไม่ได้แปลว่าจริงแต่มันหมายถึงความกดดันที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะครับแปลว่าถ้าไปต่างประเทศจะอยู่ระยะยาวมั่นคงแต่ถ้าอยู่ที่เดิมจะรู้สึกว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับไอ้ก็ต้องรับมือตรงนี้ด้วยต่อไปตัวที่สองคือดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีมีนช็อตแรกรอบแรกนะมันจะมีสองรอบ วันที่สี่มีนาคมหกเก้าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับอยู่ทับลัคทับราศีเกิดได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดถือว่าสูงสุดสูงส่งในรอบปีหนึ่งเดือนนะครับ สิบแต่ว่าไม่ถึงเดือนเพราะดาวศุกร์ย้ายสองรอบในเดือนนี้ก็คือสี่มีนาถึงยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นช่วงที่ดีมากๆเพราะว่าดาวศุกร์มาจากเรือนอ๋ออ่อนไปหน่อยสหชะกับมรณะสหชะไปทับตัวเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นอุดเนาะจะโดดเด่นท่ามกลางสังคมนะครับจะดูดีดูแบบเนี่ยปฐมเกณฑ์ด้วยดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งทับลักษณ์เป็นอุดด้วยคือดีมากๆคนมีเนี่ยจะหมายถึงความ เอ่อ หน้าตา แล้วก็มีคนสนับสนุนส่งเสริมมีเสน่ห์เสน่ห์นี่แรงมากเลยคนมีนช่วงเนี้ยนะครับช่วงเนี้ยผมสังเกตดูนะดาวมันทำมุมที่แบบ ในด้านดีๆของมีนเนี่ยเยอะมากนะครับหมายความว่าดาวประจำตัวดาวศุกร์ดาวอะไรต่างๆเนี่ย แล้วดาวปนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยนะครับมันก็จะขึ้นในตำแหน่งสูงเนี่ยเนี่ยสังเกตดูไหมดาวมันมาอยู่ในราศีตรงนี้หมดเลยเห็นไหมครับไม่มีอยู่ข้างล่างเลยเห็นปะอ่าดังนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆราศีมีนก็จะเป็นช่วงที่พอดาวมันออกมาในพื้นเรือนวินาศหมดแล้วอะมันก็จะกลายเป็นว่าบวกหมดเลยนะครับมีแค่ดาวราหูเป็นวินาศเท่านั้นเองนอกนั้นจะบวกหมดเลยนะอ่าดังนั้นถือว่าดีมากๆคนราศีมีนกำลังจะเป็นช่วงขาขึ้น ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าคนราศีมีนก็ค่อยเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบเพราะว่าทำอะไรรีบร้อนเกินไปเดี๋ยวมันจะหักโค่นมันจะพังทลายลงมาดังนั้นเนี่ยเอาเท่าที่ ดีเท่าที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับทีนี้ ดาวศุกร์เป็นอุดใช่ไหมมาจากเรือนสาชาทับลักษณ์ก็จะโดดเด่นมรณะตนุก็หมายความว่ามันจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับคนในสังคมที่เข้ามาเยอะแยะมากมายคือเนื้อหอมอะคนเข้ามาเยอะมันลุมตอมลุมจีบเนี่ยคนราศีมีนก็รู้สึกว่าอึดอัดนะคนมันเยอะแล้วเราก็ยิ่งเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่า ตัวเราเนี่ยได้ลาภะมากุมตัวเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมันเสน่ห์แรงด้วยเนี่ยคนมีเนี่ยเสน่ห์แรงมากๆตอนเนี้ยนะครับแต่มันจะรำคาญมันจะอึดอัดเพราะดาวเสาร์ทับลัคมันจะรู้สึกว่า อย่ายุ่งกับฉันได้ไหมฉันขอเวลาหายใจหน่อยอะไรประมาณเนี้ยคนราศีมีนจะรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับความเป็นจริงนะครับก็เอาเป็นว่า balance มันให้ดีนะครับระหว่างสังคมกับตัวตนที่จะต้องแบบปลีกวิเวกอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าแบ่ง part ดีๆแล้วกันนะครับ ต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่สามโคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบห้ามีนาคมหกเก้าดาวอาทิตย์เดินตามเข้ามาคือช่วงกลางเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายทุกเดือน ไปทับกับดาวเสาร์ที่ทับลัคอยู่แล้ว อาทิตย์กับเสาร์ดาวคู่ธาตุไฟ ในทางทักษะบอกว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟเรียกว่าไฟ สมสวงมันหมายถึง มันร้อนรุ่มอะครับดังนั้นวิธีการแก้คือการเดินทางนะครับการไม่อยู่กับที่อันนี้ดีที่สุดที่พจรลงเท้านะเดินทางราศีมีนเป็นราศีที่หมายถึงการต่างถิ่นต่างแดนดังนั้นเนี่ยพอดาวคู่ธาตุไฟมาอยู่ปุ๊บแปลว่ามันต้อง เดินเดินทางผลักดันตัวเองออกไปอย่าอยู่ที่เดิมเพราะจะเครียดนี่ดาวเสาร์ทับลัคแล้วมันเครียด ดาวเสาร์เป็นไฟสมครอาทิตย์เป็นไฟร้อนแรงเออคุณคิดดูสิพอแสงอาทิตย์มาตกต้องดินที่มันร้อนมากๆเดือนเมษาคุณจะรู้เลยว่า คือคุณคุณนั่งรถแล้วคุณมองไประยะไกลๆนะคุณจะเห็นไอร้อนเนี่ยขึ้นมาจากถนนเลยครับบางทีขึ้นมาจากไอจาก หลังคารถก็มีเคยเห็นไหมเคยสังเกตกันไหมนะครับช่วงเดือนเมษามันจะมีอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นรถติดใช่ไหมก็จะมองเห็นเลยว่าไอมันขึ้นจากหลังคารถนะครับแล้วก็จากถนนเนี่ยมันร้อนมันระอุขึ้นมาเลยอะครับนั่นแหละมันก็คือคล้ายๆนั่นแหละคือความร้อนดังนั้นเราเดินทางครับถ้าอยู่กับที่มันก็เหมือนเราแช่อยู่ตรงนั้นน่ะ ถูกไหมครับเหมือนคล้ายๆกับถูก steam ด้วยเอ่อซาวน่านะเข้าใจป่ะครับมันร้อนอยู่กับที่นั่งอยู่กับที่แบบ burn เต็มที่เลยแต่มัน burn ตลอดเวลามันไม่ไหวไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเดินทางขยับเข้าร่มเข้าที่บ้างนะไปลงน้ำบ้างไปอะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะราศีธาตุ ธาตุน้ำไงคนราศีมีนเป็นราศีที่เย็นฉ่ำแต่พอร้อนปุ๊บน้ำระเหยเลยกลายเป็นว่าคนราศีมีนจะฟุ้งแล้วทีนี้นะครับเออมันจะแบบร้อนรุ่มไปหมดเลยระวังแล้วดาวอาทิตย์มาจากเรือนอริทับตัวปัญหาอุปสรรควุ่นวายคิดมากเครียดไปหมดนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่แค่หนึ่งเดือนนะสิบห้ามีนาถึงสิบสี่เมอ่าสิบสามเมษาครับก็ระมัดระวังก่อนสงกรานต์นะพอสงกรานต์จะเริ่มดีขึ้นเพราะอาทิตย์จะมาเป็นเรือนการดุมพระการเงินก็จะออกจากทับหลักก็จะดีขึ้นนะครับต่อไปตัวที่สี่นะครับหรือดวงที่สาม เพราะย้ายสองรอบไงเป็นดวงที่สามแต่ย้ายดวงที่สี่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกเก้าเข้าสู่ราศีเมษดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมษอันนี้ไม่ดีนะเพราะดาวศุกร์เป็นประนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนการเงินก็ดีเป็นประ นะครับตรงข้ามกับมรณะเป็นประ ดาว สหชะมาเป็นกระดุมพระแปลว่าจะมีการอ๋อระวังหยิบยืมเรื่องการเงินนะครับเพราะเป็นประด้วย คือคนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เป็นอ่ะเป็นคนที่แบบใจดีสุนทาน อ่าใจบุญสุนทานเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือขี้สงสารบ่อน้ำตาตื้นนะครับคือพูดง่ายว่าเห็นคนตกยากตกระกำลำบากโอ้ยน้ำตาจะไหล ป้าผมคนนึงแหละคนลัคนามีนครับเป็นคนที่แบบ เห็นคนที่ตกยากอะไรเงี้ยก็จะแบบสงสารเอออะไรเงี้ยครับน้ำตาจะแตกอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยคือแบบเป็นคนแบบ อินอะไรง่ายพอเจอคนลำบากปุ๊บนึกถึงอดีตตัวเองเคยเป็นอย่างนู้นเคยเป็นอย่างนี้เคยทำอย่างนู้นมาเคยเจออย่างนี้มาบ่อบ่อน้ำตาลตื้นน้ำตาซึมน้ำตาจะแตกละนะครับคนราศีมีนเป็นแบบนี้นะครับลัคนามีนเป็นแบบนี้ ทีนี้ พอคิดสงสารเสร็จปุ๊บ อ่ะ ดาว ศุกร์มาเป็นประประแปลว่าคนอื่นก็คือมรณะกระดุมพระคือเสียเงินให้คนอื่นโอเคนะเสียเงินให้คนอื่นสหชะคือเพื่อนคือสังคมพูดง่ายๆว่าจ่ายจ้าแจกเลยอั่งเปา <laughs> แจกเลยอั่งเปาอ่ะเอาไปเอาไปเอาไปเธอเดือดร้อนเอาไปเธอเดือดร้อนเอาไปตัวเองเดือดร้อนเองเพราะดาวเสาร์ทับลัคนี่เครียด คือแบบเอาไปแจกคนอื่นหมดตัวเองลำบากทีเนี้ยเพราะดาวเสาร์มันดาวเสาร์เป็นดาวอัตคัดนะครับมาจากลาภะก็จริงแต่หมายถึงว่ามันใจดีเกินเหตุอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าอัตคัดได้นะแล้วอริมาทับตัวมันก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินไงเออระวังหนี้สินจะมา นึกถึงใจเขาใจเราก็จริงแต่นึกถึงตัวเองด้วยใจเขาก็ใจเราด้วยนะคือคนราศีมีนเนี่ยเบรกนิดนึงอย่าใจอ่อนเกินเหตุ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละเป็นคนใจอ่อนเป็นคนขี้สงสารชาวบ้านแต่ผมจะนึกถึงตัวเองก่อนเสมอคือพูดนี้ว่าเรายังนึกถึงตัวเองก่อนเสมอมีสติครับสติสำคัญนะ อย่าใจอ่อนเกินเหตุโดยที่แบบเขาเรียกว่า เหมือนเรากับเขาว่ายน้ำเรือแตกอยู่กลางทะเลถ้าเผื่อเราอ่ะไปช่วยเขามีขอนไม้ลอยมาเรากอดไว้เราเอาให้เขาเราก็จมตายครับคือพูดง่ายๆเราก็ตุยแต่ถ้าเรากอดขอนไม้ขึ้นเรือได้มีเรือมารับปุ๊บเหมือนแจ็คกะโรดอะเห็นปะก็ช่วยได้แต่ถ้าเผื่อหรือใครจะจมเออก็ช่างมันเพราะว่าเราเองจมไม่ได้เพราะถ้าเราจมเราก็ช่วยใครไม่ได้เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยตั้งสตินิดนึงการการจะให้บุญให้ทานกับคนอื่นก็ต้องมีสติหมายถึงตัวเองต้องไม่ลำบากนะครับถ้าตัวเองลำบากนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าลำบากมากอย่าไปยุ่งเอาเป็นว่าตัวเองต้องรอดก่อนถ้ารอดแล้วเดี๋ยวเราช่วยใครก็ได้ครับเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ย มาจากมรณะก็ก็ระมัดระวังเรื่องการเสียตังค์เสียทองอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณนี้เสียโดยใช้เหตุเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ